สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทาง ลูกชายพ่อรีเด้อนะครับลูกชายพ่อรีคนฟันแม่นเพิ่นฟันคักแล้วพี่น้องงวดนี้ ศูนย์คักศูนย์แน่นะครับเพิ่นศูนย์นี่ยังหรือเลขจะมีศูนย์ลองไปติดตามความฝันของลูกชายพ่อรีกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้นะครับ มาตามความฝันลูกชายพ่อรีเด้นะครับบ่ได้มาตามพ่อรีพ่อรีลงไปแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้เป็นความฝันลูกชาย
เว้าเว้าบ่ยาวดอกลูกชายเพิ่นเป็นคนเว้า
เว้าแทนเป็นผู้เว้าแทนลูกชายมันบ่อั่นมันบ่อยากออกกล้อง
น้อยเว้าสั้นเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากกันออกกล้องออกหยังดอก
เขา ก็จะได้เป็นความฝันลูกชายให้นะครับ เพิ่นฝันได้จักมื้อแล้ววะเพิ่นฝันได้จักมื้อแล้ว
บ่แม่นว่า บ่อยากออกกล้องบ่แม่นหยังเดะบ่แม่นว่าขี้ร้ายเดะ
อืม
มันก็ไคเติบอยู่มันให้อยากอายกล้อง
อืมลูกก็รอเล่นดนตรีก็เก่ง
ครับ
บ่เขาบ่อยากออกหมายถึงว่าเขาบ่มักเลข
คันเห็นนี่จริง ผู้ใดเห็นก็งงเลยว่าเอ้ย
เขาบ่อยากเว้าเรื่อง
พ่อใหญ่ลี่นี่มีเมียเป็นฝรั่งบ่พุ่นเด้
ลูกชายก็รอรอคือพอ
โอ้ยรอคือพอครับ
เออ ครับความสามารถเราก็หลายนะครับ
แต่ว่าความรอกันหน่อยก็พอจักหน่อยดอกเพราะว่า
อืมคุย
แต่ซั่นมันก็สิได้เมียแล้วตัวคือพอแล้วตัวกันรอสมพอเนาะ
บ่แม่นขี้ร้ายกว่าเขาคัก
ผู้ใดอยากเห็นหน้าเพราะว่าไงแก้มเม็ดลูกชายก็มีช่อง YouTube เพื่อกัน
อืม
เดี๋ยวลงเงินแล้ว แต่ว่าจำซื้อซองเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษ
อยากเห็นน่ะ
ลูกชายก็ได้โลเงินพุ่น
เออ
เขาเฮ็ดภาษาอังกฤษแหม
ล่ะ
ไอ้เป็นภาษาไทยก็สิบอกซื้อหรอก
เขาไปเบิ่งอันนี้จั่งสิเห็นนี่
ช่องยังเลยไม่ถือเขาบอกซื้อวะ
ตาม
เวลาเราจดซื้อมาเนี่ย
ช่องเพิ่นนั่นธีรยุทธ
พี่ระยุทธ์บ่
บ่แม่นเขาเป็นภาษาอังกฤษ
อืม แม่นภาษาไทยก็แม่น
เออ ก็ไปพิมพ์พี่ระยุทธ์ภาษาอังกฤษก็ได้
พิมพ์
เออเพิ่น
พิมพ์ที่เรียนอยู่สอนกีตาร์มันสิเห็นขึ้นมา
เออพี่ระยุทธ์
ธีรยุทธสอนกีตาร์
พี่ระยุทธ์สอนกีตาร์นะครับ
เออถ้าอยากเห็น
อืมไปว่าไงนะตาเล่ารอเราลองเพลงกับมวล นะครับ อืมพี่นายจับทรงเดไว้เยอะ <laughs> อืมเอามาถามพ่อฝันลูกไส้พอลี่แหละฝันว่าได้พ่อ
ลูกชายฝันก็ฝันบ่ยาวดอกเว้าให้ฟังน้อยๆเพิ่นว่านี่คือเมียมันน่ะล่ะฝันน้อย
อืมอืม
ฝันบ่คือหมู่
ๆเพิ่นฝันว่ามีหมู่รุ่นน้อง รุ่นน้องอยู่ปีหนึ่งนี่ล่ะ ว่าเอาเข็มมาแทงขา แทงขาเจ้าของเลยตื่นตื่นรู้สึกเจ็บ ก็เลยสูนแฮงว่าเขามาเฮ็ดจังซั่น ก็เลย ได้มีดไปจักได้มาแต่ไสดอกได้มีดไปฟันเขาเลือดอาบเลือดหยัง ฟันเขาจนตายพุ่นเด้
อืม
หมู่บางนี่หมู่รุ่นน้อง นี่ล่ะ ว่าว่าเขาเข็มมาแทงขา
โอ้หมูเนี่ยเอาเข็มมาแทงขา
แม่นแม่น
เราบอกว่าว่าเลือดไหลวะเลือดจากขา
บอกเด้บ่เลือดเต็มตัวบอกอยู่เด้
เลือด
ว่าอันเลือดเขาไม่เลือดหมูนะไหม
เลือด เลือดก็
บ่ก็เลือดผู้อั่นมันฟันเขามาก็เลือดนั่น
บ่แม่นหมายถึงว่าเข็มแทงขานี่ก็มีเลือดอาบคือกัน
เลือด โอ้เลือดอาบเพื่อน
มีเลือดอาบคือกันฟันเขากับฟันบักเลือดอาบคือกัน
เออนี่ล่ะอยากรู้ตรงนี้แหละ
เด้
อยากรู้ว่าลูกชายพอลี่เนี่ยมีเลือดวะ
หมอมีมีครับมีเข็มแทงขาเลือดอาบขานั่นน่ะ
มีกัน คือกันเนาะ
ครับ
แล้วไปฟันเขาตายก็เลือดเต็มตัวผู้นั้นคือกัน
ครับ
ตายพร้อม
ตายพร้อม
ตาย
ตายแบบ
อืม
เลือดอาบเลือดเต็มว่าซั่นว่าฟันก็ถูกฟันก็ได้
สนิทเลยล่ะ สูนแห้งแม่นว่า
เออ อ๋อ
มันสิเป็นอายุผู้ใดเลือดอาบทั้งสอง
ก็
โอ้ยตีบ่ยากกันสำหรับ
ที่บางอย่างมันไล่เรียกกันนะ
สำหรับพ่อใหญ่ลี่
อืมเขารุ่นน้องเนาะ
เอ่อรุ่นน้องนี่ เว้าเรื่องเกี่ยวนี่สิเกี่ยวอยู่กับผู้ฝันพี่ละคิดว่า
อืมอืม
เข็มนี่สิตีเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่ลูกชายนี่สิตีเป็น หก เพราะว่ามันใหญ่จนว่าใหญ่จนว่าแล้วเนาะ
เออนะครับ
เออ
<laughs> แต่ว่าในทางในฝันเขาบอกว่าดาบหรือหยังอาวุธเนี่ย
มี
พวกเกี่ยวกับดาบมีดเนี่ย
เป็นเป็นหนึ่ง
เออ
มันจะเป็นหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะเนาะ
ที่
เออ
ห่วย
ไอ้ที่อย่างหนึ่งเข็มเป็นหนึ่ง ขาเป็นห้าเงี้ยว่าพอเลย
แม่น
เออนะครับ
แต่นี่ตีได้แค่ว่า
เข็มก็เป็นหนึ่งอีกเด้เนาะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งนะ
เข็มก็หนึ่งไหมมีดก็หนึ่ง
อืม เอาก็เลยวงหกหนึ่งพอลี่เนาะแต่ว่าอายุคนที่ถือลูกชายฟันตายเนาะอายุยี่สิบเก้าปี น้องหมูนี่สามสิบ
ครับ
อืมก็เลยลงเป็นมีอายุแล้วก็เลขสามตัวหนึ่งหกหนึ่งกับสิบห้าสิบหกด้วยนะครับให้แนวทาง
ห่วยเนี่ยโตมากนี่มัก สิบหกนี่รองลงมามันสิบห้าพันเด้
อืม
เพราะว่าแท่งใส่ขาใส่ตีนมัน
ก็ได้
เขาอีว่าหานิ้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ว่าตามอีกผู้หนึงเขาอีว่านั่นนะ
ก็ได้กันนะครับ ตามนี้นะพี่น้อง
แต่มักอีหลีแม่นสิบหกเด้ หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ละ
อืม เพิ่นบอกว่าฝันมื้อใดล่ะพ่อเพิ่นบอกว่า
ฝัน สองมือย้อนหลังไปมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
สองมื้อย้อนหลัง
มื้อนี้วันที่
เว้ยก็ประมาณวันศุกร์
วันที่เจ็ดมัน
อ่า
ประมาณวันศุกร์นี่วันจันทร์วะ
ครับครับ
โอ้ก็ประมาณเสาร์เสาร์
สองมือย้อนหลัง
เนี่ย มื้อนี้วันจันทร์เด้อเนี่ย
มื้อนี้วันจันทร์ไหม
วันจันทร์มีหยังเหรอพ่อลี่
ว้ายเราพัฒนาด้วยนี่
เอออย่าลืมเด้อนะครับก็ฝากไว้เพราะว่า
ไป เออไปเยี่ยมไปยามมึงก่อนก็ดีกัน
ครอบครัวนี่ส่วนใหญ่เพิ่นฝันนี่ให้ใกล้ได้ซื้อนั่นก่อน
ครับ
อืมก็แบ่งปันไว้เพื่อพี่น้องมักนำเนาะมักก็ไปซื้อเนาะพ่อลี่เนาะ
ครับครับ
อืม วันนี้ก็สิพากันโชว์ตัวเลขได้วันน่ะ เอานะครับก็ ตีเนาะตามพอลี่ตีนะครับลูกไส้ก็ ตีเข็มแทงขาเนี่ยก็ตีหนึ่งหาหนึ่งหกเนาะ
ครับ
ขาวจากภาคนะ
อืม
มันจะลิ้นคือขาวออกแต่ว่า
อืม แล้วก็
แล้วเขาปรับกล่องขาวเนาะมันอีหลี
อืมหนึ่งหกหนึ่งเด้อนะครับสามตัวส่วนอายุคนที่ขาเนี่ยก็คือสองเก้า ลูกไส้พอลี่สามสิบนะครับ ก็เลยเป็นอายุยี่สิบเก้าสามสิบเนาะ เลขสามตัวหนึ่งหกหนึ่ง พอลี่มาอีกใจเดียวเนี่ยคือสิบหกกับสิบห้านะครับ
ครับ
ก็ตามนี้เด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตีสกันนะครับ ตีดีๆน่าจะมีโชคนะพอลี่เนาะ
โดนโดนดอกมันจังสิมาบอกแค่นึงบักนี่
อืม เพิ่นฝันอะไรตัวเนี้ยก็ ใกล้ได้ก็อยากบอกก็ได้พอลี่
ครับครับ
ตามฟังเนาะ นี่แหละพี่น้องเรียกเอาแคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง หรือแคปหน้าจอไว้ถ้าซื้อรัฐบาลไทย หรือจะไปเที่ยวเพียนบ้านมาแลกกันแล้วแต่นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม โชคให้มานกันล่ะพี่น้องฝันน้อยๆอืม
มักนี่ละมักหกหนึ่งนี่ละเดี๋ยวนี้
มันวนถ้างวดก่อนได้งวดก่อนมันก็ฟันมันไปฟันไปก็ฟันถึงกันได้งวดก่อนมันก็ศูนย์กัน
อืม
จะฟันเขาเสียกันเนี่ย
อ๋อ
งวดซื้อว่าจะงวดว่าไหนล่ะเลาะโค้งสุดท้ายทำ มันเลิกกตีหกหนึ่งกัน
เออ
แต่ว่าแน่มันสิวนดอกมันนี่ถ้าบอกไม่อยากสิวนมันนี่ซะ
อืม
<laughs> แต่ลองเบิ่งเนาะ อืม
ว่าสิยามเบิ่งอยู่หรอกคือ
เออสิยามไม่ดอกนะครับ ก็ถือว่าทางครอบครัวนะครับไม่ต้องฝันแม่นเนาะนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่ง พอลี่แน่แม่ตุ้ยแน่นะครับลูกชายแน่กับฝันแม่นเบิดนะครับ
คนมันนั่น คอแล้วมันสิโซก
อืมแม่นแม่นแม่น
คอกำลังสิจางออกแล้วละ
ครับ
มันเงิน
แนวทาง ก็ประมาณนี้แหละเนาะพอลี่เนาะเฮาก็
ครับครับ
ติดตามไปพี่น้องนะครับไปจะซื้อรัฐบาลไทยนะครับรีบไปเที่ยวขึ้นบ้านนะครับลองเบิ่ง พอลี่ก็ ท่านได้ฝันไหมบ่พอลี่
ยังครับยัง
มีแต่ฝันแรกกันบ่
ครับครับ
อืมฝันแรกมันก็ฝันไปแล้วเนาะฝันง่ายๆกันอีก
ครับ
<laughs> ฝันง่ายๆตีง่ายอยู่เด้พอลี่ก็ได้นะครับ อันนี้ข่าวว่าตรงกับแม่ตุ้ยอีกคือกันอีกเอ้า
เว้าเรื่องฝันฝันอยู่แล้วแฮงพากัน เว้าให้กันฟังอยู่ยังบ่ทันได้ได้เว้าให้ผู้ใดฟังหรอก
อืม
มันฝันเห็นแต่ เรื่องเก่าโพดสองมื้อซ้อนแล้ว
อืม อืม
สองสองกับมื้อวานนี่ล่ะฝันติดๆกัน
เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอ
นะ
เรียนบ้านมาแรกกับว่าแน่กันเด้ <laughs> อืม เลยจะมีเรียนบ้านมาแรกวะเป็นตะคือวะ ใครได้ก็กินอันก็ได้ตามหลักมัน อืม
ฝันหลายฝันเลยจะคลิปแล้วว่ามันหาแล้วสิหาแล้ว
คนเฮามันคนละฝันเนาะผู้ใด
เออ
ผู้ใดนอนบ่ฝันนี่บ้ามันบ่แม่นหรอกมีแต่คนเมาดิ
ฮะ หาลางคนว่าบ่เคยฝันมันแม่นอยู่เด้
คนว่าบ่เคย
ว่าฝันเราจำไม่ได้อาจจะจำไม่ได้
คือคือคนจำบ่ได้ซื่อ
หาคนถามฝันไปบ่บ่เคยฝัน
ๆเว้าเรื่องฝันฝันเมื่อ
เออ
มีอยู่บ่คนบ่เคยฝัน
สุคนแต่ว่าคนสิจำบ่ได้
ฝันจำไม่ได้ใช่มั้ง
บ่มีเลย มีแต่ว่าสิจำบ่ได้
จำไม่ได้หรือหรือหรือเขาเจ้าอาจจะไม่อยากแบ่งเลขก็ได้บางคนก็อยากให้กล้อง
คนบ่เคยฝันจักเที่ย มันมีอยู่
อืมอาจจะว่าไปสั่งก็ได้
บ่ส่วนมากถามถึงแต่ผู้เมานะ
มีแต่ซุ่มเมา
<laughs>
บ่ฝันบ่ฝันจักเที่ยวเนี่ยคนจัง
เออ
มีอยู่ติบ่ฝัน
ซั่นคือคนฝันแล้วจำบ่ได้
คือสติเพิ่น
มักเมาแล้วนอนบ่รู้เรื่อง
มันเมาก็เลยลืมเนาะเมามันอยากซอฟสนิทดีเลย
บ่เคยฝันบ่ฝันบ่เป็นหั่น
เพราะว่า
มีอยู่บ่คนฝันบ่
แค่การเมานะมันจำยังบ่ได้นะ
ฝันอยู่แต่ว่ามันสิบ่รู้เรื่องมันเมาเนาะ
อืม เอาล่ะพี่น้องมาได้สรุปเนาะ สรุปว่าก็ฝันลูกชายพอลี่เด้อนะครับฝันวันนี้เขามีคนเอาเข็มมาแทงขาเนาะ
ครับ
มาแทงขาแล้วเพิ่นก็ซูนแห้งแล้วมีดไปฟันเขาตายนะครับเป็นหมู่รุ่นน้องนะครับอายุเขาก็ยี่สิบเก้าปีลูกชายพอลี่อายุสามปีนะครับพอลี่ตีให้หนึ่งหกกับหนึ่งห้านะครับบอกเลยว่าในทำนายฝันนี่บอกว่ามีดนี่หนึ่งหกหนึ่งนะครับอืม กับประมาณนี้นะครับสรุปความฝันเพิ่น ก็เป็นความฝันของลูกชายย้อนขึ้นหลังประมาณวันเสาร์ มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
ครับ
ใกล้ในก็ซื้อตอนนั้นรอบก่อนก็ได้พี่น้องนะครับก่อนเป็นรัฐบาลไทยใครโชคให้มานำพอลี่กับลูกชายมีตุยนะครับสามคนสามฝันมีแต่ผู้ฝันดีๆนะครับ กันนี้ก็เป็นฝันลูกชายละนะครับมักน้ำก็ซื้อเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ โชคๆมันๆกัน ผู้ใดมากันได้ก็เรียกเอาเนาะพอลี่เนาะ
แต่ว่าฝันลูกชายมันมักสิเป็นเลขใหญ่นี่
เรียกง่ายเนาะพ่อตามคิดว่าเนาะ
แม่น มันมักเป็นเลขใหญ่
อืม
ของลูกชาย
ครับผม เอาขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันความฝันลูกชายให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆครับสวัสดีครับ